สวัสดีครับจากที่ลงคลิป ลิ้นสีส้มใครไปลองทำกันบ้าง ครับวันนี้ผมจะมาสร้าง
ดูอะไรคะซอวีตัว
บ้าน จากกระดาษให้ไม่ใช่
ตู้
ผ้าห่มกับหมอน
ไฟอ่ะเขาเปิดตู้ตู้ตู้
เดี๋ยวมาเตรียมของ เตรียมของก่อน เฮ้ยมาขอขโมยเนาะขโมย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 
มีขี้เต่าพี่แหละ
ขโมยขโมย
ไม่ใช่เต่าได้กับพี่แดด้วยจะดูแม่ด้วย
ผมจะขโมย ของขโมยขโมย
ฮะ
ก็ไปเตรียมของมา
ไม่ใช่ตัวเดียวกันเลย
เยอะพอสมควรเลยนะ ก็ต้องอยู่ได้แหละเพราะเยอะขนาดนั้น อยู่ไม่ได้ไม่รู้แล้วว่าจะว่ายังไง
กับแม่บอกว่า
เยอะนอนอย่างนี้
พี่เต่าคนแบบ
เราจะดูผู้หญิงใส่บิกินี่กัน
อ่ะ
ครับดูละ
ก็จะดี
ไม่พี่ไม่ดูหรอกพี่อยากดูแต่ผู้ชาย
ไม่รู้จะดูหนังผู้หญิง
ก็ไปดูกันเลย
ดูของเราออกมาแล้วไม่ได้ดูของเขาแล้ว
โอเค ผมก็เอา กล้องมาลงมาข้างล่างเลยวะ มาแค่นี้กัน โอเคเราเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว กัน มันก็เลย สวัสดีค่ะ มันก็นอนได้จริงนะคะทุกคน เอ้ยผมนอนอยู่นะเนี่ย อยู่แบบผ้าห่มอ้า เย็นจัดอะครับ สร้างบ้านหมอนแล้วก็ผ้าห่ม สนุกอะทุกคนเนี่ย อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นกล้อง กล้องไว้บนหลังคา อันนี้กล้องเห็นแล้วใช่ไหมฮะมันเหมือนเรา นะผ้าห่มบับเบิ้ลบีด้วย เฮ้ยแต่ที่เล่นสีส้มเพราะว่าไปทำคลิปที่แล้วมาคนเดียวเลยก็บาย